ครับมาที่ข่าวแรกกันนะครับมาพูดถึงเพลงที่มีชื่อเพลงว่าหลวงพ่อคูณ
ค่ะ
นะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็เป็นการแต่งขึ้นมานะครับของพยัพคำพันธ์ครับ นอกจากแม่ผ่องศรีนะครับแล้วก็คุณตุ๊กดวงตาแล้วนะครับที่เป็น ศิษยานุสรณ์นะครับของหลวงพ่อคูณนะครับพยัพคำพันธ์หรือว่าที่รู้จักกันดีในชื่อของป่ายับนะครับเซียนพระแล้วก็เซียนเพลงลูกทุ่งชื่อดังก็เป็นอีกหนึ่งศิษย์นะครับของหลวงพ่อคูณที่เคยถูกเรียกไปคุยอย่างเป็นกันเองในกุฏิของหลวงพ่อคูณครับแล้วก็ยังได้แต่งเพลงให้กับแอดคาราบาวในช่วงที่แอดเนี่ยกำลังเครียดแล้วก็ออกมาเป็นเพลงหลวงพ่อคูณที่ถือได้ว่าเป็นเพลงโปรดของหลวงพ่อคูณเลยเลยครับโดยก็มีแรงบันดาลใจมาจากคำสอนของหลวงพ่อคูณนั่นเองครับ
ศรัทธาจนหน้าทึง หลวงพ่อคูณรุ่นกูให้มึงก็แล้วแต่พวกมึงจะนึกถึงชั่วดีชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเคกโปกโปกจำไว้ให้ดี
รุ่งอีกวันหนึ่งผมก็ เข้ามาที่ศูนย์พระที่ห้างพันทิพย์ที่ห้างเดอะมอลล์งามวงวาน ลูกหลวงพ่อคูณที่ตั้งเซ็นให้ผมอยู่ด้านหลังผมก็นั่งทานข้าว ก็แงะไปเห็นว่า หยิบปากกามาเขียนนึกถึงท่านเลยหลวงพ่อคูณคำสั่งสอนของท่านกับนักการเมือง กับสานุศิษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนจนคนมีต่างๆท่านให้ธรรมะให้คำสั่งสอนนะครับ นะก็หยิบปากกามาเขียนได้ถึงท่านนะฮะเขียนว่าเมตตามหามงคลแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณผมก็โทรไปหาแอด แอดบอกว่าเออบอกแอดที่แต่งเพลงให้เพลงแล้วนะแอดถามว่าเพลงอะไรบอกหลวงพ่อคูณแอดก็หัวเราะ <laughs> แอดก็หัวเราะบอกลุงจะบ้าเขียนเพลงพระอะไรกับผมเสร็จแล้วก็แอดบอกเดี๋ยวลุงร้องสิบอกว่าเมตตามหามงคลแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ ร้องตบท่อนเนี่ยแอดบอกให้ดุกมึงรีบอัดเทปเลย
หลังจากแต่งเพลงจบพี่แอดก็ชอบแล้วได้เอาไปให้หลวงพ่อคูณได้ดูด้วยไหมครับ
เอาละครับผมเล่าให้ฟังเลยหลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็ประกาศบอกหลวงพ่อคูณว่าผมแต่งเพลงหลวงพ่อคูณก็ร้องให้แกฟังแกก็ชอบใจ
ครับ
ชอบเออดีเด้อนายเด้อว่างั้นนะ
เออ
เออมารู้เสียเบิ้งว่างั้นนะ
มีท่อนไหนในเพลงที่หลวงพ่อแกบอกว่าชื่นชอบมากที่สุดไหมครับ
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกครับ
อืม
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเคกโป๊กโป๊กจำให้ดี เข้ามาพวกรัฐมนตรีว่าซ้อซ้อตัวดีกูจะให้พรนี่แหละครับ
พอจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นทำยอดขายไปเท่าไหร่แล้ว
ถ้าถามในช่วงนั้นผมเองว่าเป็นล้านตลับนะ
โอ้ร้านตลับยุคก่อนเยอะมาก
เยอะครับเป็นล้านตลับครับนะ
อืม
และปัจจุบันเพลงนี้ก็ยังเป็นอมตะอยู่แต่เป็นคำสอนหลวงพ่อทั้งสิ้นที่ผมหยิบเอามาเขียน
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างไรก็ตามบทเพลงหลวงพ่อคูณน่าจะเป็นบทเพลงอมตะที่จะอยู่ในใจของศิษยานุศิษย์ที่นับถือในคำสั่งสอนที่ดีของหลวงพ่อคูณ และวันพรุ่งนี้ในช่วง Art and Culture เราจะพาทุกคนไปรำลึกถึงหลวงพ่อคูณในพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณปริสุทธโตที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สูญเสียวันหนึ่งนะคะของแบบว่าพุทธศาสนิกชนทั่วไป
ใช่ ใช่แต่แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเพลงนี้เนี่ย ก็ดังมากเหมือนกันนะคือทุกคนต้องเคยได้ยินแน่นอนแหละนะครับก็ต้องร้องได้สักท่อนหนึ่งแหละ
ค่ะ
นะครับ